คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่ให้แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่อนุญาตให้รับชมนะจ๊ะ รอก่อนนะ รอก่อนนะ ไป
โอเคครับผมก็อยู่กับผมในเกม Sweet Bonanza อีกแล้วนะทุกคนก็อยู่กันในเกมโรครักนะวันนี้เดี๋ยวขอ bet แล้วกันต้องทุนมาที่ 10K นะฮะ bet เท่าไหร่ดีวะ540แล้วกันช่วงนี้ซื้อแม่งโคตรเกลือเลย ขนาดกินผัดผักตอนเช้ายังเกลือเลยร้อนยันผัดผักคิดดูดิ สวย ยาวไปวัยรุ่น เอามาอีก เฮ้ย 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 เอ้า แป๊บเดียวหายเลย โอ้ ไหนเอ้ย ซื้อแม่ง มา ขอแสดงความยินดีนะฮะคุณชนะจนป่านนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ยังจะเล่นอยู่อีกเกลือขนาดนี้ มาดิ สวยสีเขียว สีเขียวรูปพิสสีเขียวฮัลโหล เชี่ยตัวคูณน้อยจัด มาดิ มาดิ เฮ้ยคูณเยอะกว่านี้ดิโอ้โห เชี่ยแล้วเนี่ย150คูณ14เบิร์ดคัมซีวา เรียบร้อย แม่ง เจ๊งอีกแล้ว45ก็ได้วะจัดไป สอง สาม โอ้โห โอ้ยสีแดงสีแดง เฮ้ย เฮ้ย ดูดกูเป็นนมเมียเลย ยังเกลืออีก แตงโมเชลโหหิ้วกล้วยสีชมพู ไม่มา จะเรียกทำไมเนี่ย นั่น นั่น ลูกพีช กล้วยตามมาแตงโมชโยโฮฮิวคูณ100ดิ ยัดขี้ ลงยากเหลือเกิน อะไรมองหน้า ฟรีเกมเพิ่มอีกแล้ว โอ้โห เหลือจะเชื่อ ถ้าให้ฟรีเกมเพิ่มมันจะไม่จ่ายมันต้องไม่ต้องให้นะ ถอดรองเท้าตบลืมไปลืมใส่รองเท้า เรียบร้อย เป็นไร30ได้อีกทีหนึ่ง จัดไป เปิดไหลสวย ไหลมา องุ่น สวย ตัวคูณอยู่ไหนอะ เชี่ย คอมโบดีสึกไม่มีตัวคูณ เกลือเกิน สวย ไหลดิตัวคูณดิ คูณ15ไหลตัวคูณเยอะกว่านี้ได้ไหม โอ้โห ฟรีเหลือเกิน โดดอยู่นั่นน่ะโดดมันลุงข้างบ้านน่ะทุกวันนี้7 ปีเขายังไม่ออกเลย เฮ้ย เนาะ สวย ได้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาลุ้นกัน จัดไป ถ้ารอบนี้ไม่แตกจะว่าวนะ ตัวคูณ ตัวคูณสวยอยู่คูณ25กับคูณ6 31พอดีเป๊ะ เอาทุน 10,000 คืนยังไงวะเนี่ย นั่น โอ้โห สวย ยาวดิ เบ็ดแม่งเลย600ต้องมาแล้วช็อตเนี้ย สวย อุ้ย 3,000 เลยเหรอ เอาดิ ก็มาดิ พอแล้วซื้อเลยดีกว่า 7,500 ที่รอควย อะไร คุณชนะอีกแล้วนะ อยากเห็นหน้าจริงๆเลย โอ้ฟรีจัด โอ้โห ฟรีเกมเพิ่ม ตัวคูณมาเปล่า ไม่มา <laughs> เออ ไหล กล้วย ลูกพลีสสีน้ำเงิน มาให้หมด แล้วคูณแค่10โอ้โห คูณ100คูณ100เฮ้ย เอาดิ มาดิ ลงมาดิ เก่งจริงมันก็เข้าฟรีเกมไปเลย ลงมา แม่งไม่ใจว่ะ ลงดิ ลงดิฟรีเกมอะ ต้องลงแล้วแหละช็อตเนี้ย โอ้โหเฮียมาดิ บอกไม่ลงง่ายๆหรอก เค มา แม่งเข้า bet 600มา5อันด้วย ดูดแม่ง ให้เคลื่อมเลย เอาแบบไม่ต้องล้าง <laughs> ไหลไปดิ โอ้โห แล้วตัวคูณไปไหนวะเนี่ย อย่าบอกนะว่าเกลืออีก แม่งเข้า bet ตั้ง600จะซื้อนี่60,000เลยนะ ไหล เอ้าตัวคูณแม่งไม่มาเลย ชิบหายละ ไปดีใจเพื่ออะไรเมื่อกี้ เฮ้ย เกินไป ตัวคูณมาดิ คูณ สัก10ก็ได้อะ เออ เท่านั้นแหละ ขอแค่นั้นแหละ เออ จบ เลิก เป็นไง เป็นไง โคตรสะใจเวน ซื้อแม่งไม่แตกเลยนะต้องเบ็ดเองเว้ย จบนะจบไปที่6เท่าไหร่วะเนี่ย 63K เนาะ ปั่นต่อปะไม่ปั่นละขี้เกียจปั่นเอาแค่นี้แหละโคตรเยอะบอกเลย เอาให้มันรู้เรื่อง ก็หลายครั้งเนาะที่ปั่นเราเข้าได้ก็อย่าลืมนะผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะพูดเบาๆก็พอ นะครับผมเดี๋ยวจะโดนด่าหนัก <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันทุกคนไปแล้วครับผมบาย